สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเมืองพลพิทยาคมนะพี่หมวยกับ KKNT ขอนแก่นคลังนานาธรรมครับ วันนี้เรามาทำอะไรนะ
วันนี้นะคะเรามาส่งมอบนะคะ ชุดคอมพิวเตอร์สำนักงานนะคะ ทั้งหมด 4 รายการเลยค่ะทุกคน
เอาละครับพี่หมวยหลังจากที่ช่วงเช้านะครับเราไปติดตั้งปรินเตอร์เลเซอร์แล้วก็ปรินเตอร์แบบขาวดำนะครับแล้วก็เครื่องพิมพ์วัตถุ3มิตินะครับตอนบ่ายเรามาติดตั้งอะไรกันต่อครับ
ตอนบ่ายนะคะ เรามาอยู่ที่ห้องสมุดโรงเรียนเมืองพลพิทยาคมนะคะ มาติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ All in One นะคะ แล้วก็ส่วนสเปครายละเอียดต่างๆนะคะ ไปสอบถามพี่เขากันเลย พี่โบคะพี่โบช่วยให้ข้อมูลในการติดตั้งคอมพิวเตอร์ภายในวันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของคอมพิวเตอร์ All in One ที่เรานำมาติดตั้งวันนี้นะคะ มีจำนวน 20 เครื่อง ณ ห้องสมุดโรงเรียนเมืองพลพิทยาคมค่ะ ในส่วนคอมพิวเตอร์มี Core i3 Gen 12 และมีหน่วยความจำแรม 8 GB ค่ะ พร้อมมี Windows ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเป็น Windows 11 เป็น Windows แท้เลยนะคะ เพื่อตอบสนองให้น้องๆนักเรียนได้สืบค้นข้อมูลรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ
นึกถึงอุปกรณ์ไอทีแล้วก็นึกถึงวัสดุสำนักงานเนี่ยต้องนึกถึงพวกเรานะครับ KKNT ขอนแก่นคลังนานาธรรมนะครับเรามีการจัดส่งที่ได้มาตรฐานนะครับจะใกล้จะไกลเนี่ยเราก็จัดส่งพร้อมติดตั้งกันหมดทุกที่เลยนะครับสามารถโทรติดต่อพวกเราได้ที่ 043 466 แล้วก็ 000 นะครับ